เฮ้ summoner ก็ยินดีต้อนรับ summoner ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาลงชั้น ลงหอ hard ชั้น 58 กันนะครับ ก็ คิดว่า น่าจะเป็นทีมนี้ ได้ไหม ทีมนี้ หรือนี้ดี เอาไป2ฮิวดีกว่าเนาะน่าจะดีกว่า แต่ก็จะเล่นช้าๆหน่อยเนาะมาดู status กันดีกว่า อีฟิตมืดก็จะเป็น status ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น EX แล้วก็ Blade นะครับ ก็ status ประมาณนี้เลย แล้วก็ กิฟไฟนะครับ กิฟไฟก็จะเป็น2 Energy 1 Crit Rate นะครับ status ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้อินุกามิแสงนะครับ ก็ rune ประมาณนี้ status ประมาณนี้เลย โอเค แล้วก็ฟานเป็น swift แล้วก็ พลังนะครับ จริงๆผมอยากได้ค่าแม่นยำกับต้านทานสูงๆ แต่ว่า rune ไม่มีนะครับ มันไปลง crit rate ซะหมดเนาะ นี่ speed คี speed attack แล้วก็ HP นะครับ จะได้ฮิวแรงๆ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็น stun แล้วก็ Energy นะครับ เน้นแม่นยำ 85 เนาะ ก็ เป็น ID 38 วันนะครับ ID 38 วัน rune ก็มีประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าฟาร์ม rune ทุกวันเลยนะครับ มาเรามาลองเล่นกันว่า จะไหวหรือเปล่า ไม่ใช่เข้าไปแล้ววาแสงเก็บหมดนะครับ ลดเกต เอาไอตัวแม่มดก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวแม่มดเนี่ย มัน โอ้ไม่สตันเลยเว้ย มันล้าง debuff ได้หมดเลยเนาะ เนี่ยคราวนี้ผมซวยแล้ว ลดเกตได้ไหม โอเค ขอเลือดอีกนิดหนึ่งแล้วกัน ซึ่ง เร่งเกตมายังจะทันไหม ขอ2ชุด ขอ2ชุด เฮ้ย ถ้าตายนี่เรากำไรอยู่นะ ลดเกต ได้นิดหน่อยเนาะก็ยังดี ปึ๊บเนี่ยมันล้างหมดเนี่ยโหดมากนะครับ แล้วเราก็ทำสตันไม่ติดสักตัวนะครับแต่ละตัว โอ้ไม่ติดเหมือนเดิม โอ้ตัวสำคัญไม่ติดนะครับไม่เป็นไร ลดเกตนะครับ LC ลบก็ ให้ debuff ใหม่ได้ สตัน ไอ้ยะ ยากนะครับ ลดเกต ไม่ขี้อีก ขี้เลน84นะครับแต่ไม่ขี้วะ ตันตึ้ง วืบ มาครั้งนี้ของจริงแล้ว skill เขาน่าจะหมดแล้วแหละ โอ้คราวนี้มา stun เนาะ ลดเกต ตอนนี้เราดวงไม่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็ยังดีที่ monster ของเราไม่ตายเนาะ เอา stun ตึงไม่ตันเว้ย ลดเกต ได้สักที อ๋อไม่คีอีกแล้ว โอกาส คีมี 100% นะครับแต่ผมทำเป็น 84% แต่ไม่คี2ครั้งติดแล้วนะ กิฟไฟมันคียากมากครับ ทางที่ดีต้องทำคี100เนาะ สตันหน่อย โอ้กระทืบแรงอยู่เนี่ยอีฟิต เฮ้ยนึกว่าจะสตัน ลดเกต ได้อยู่ หักตาเอ้ยหักเกาะ แคนซิ่ง ลดเกต เราจะทำการลดเกตเป็นหลักนะครับการลงหอเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลดเกตนะครับกับทำให้ ศัตรูสตันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะแบบ ไม่ลุกหนักมากฟานของผมส่วนใหญ่เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบ ไม่ค่อยกลางปีกเลยนะครับจะลดเกตอย่างเดียวแล้วก็อินุแสงก็จะ ไม่ค่อยใช้ skill 2นะครับจะเป็นการใช้ skill 1เพื่อลดเกตนะครับแล้วก็ skill 3เพื่อเร่งเกตเป็นหลักนะครับ โอเค ลดเกต ส่วนใหญ่ตัวซ้ายสุดของมือเรานะครับซ้ายสุดตัวแรกของมือเราอ่ะมันจะเป็นตัวที่ไวที่สุดนะครับ เราก็เก็บมันซะก่อน ไอ้เหี้ยสตันตัวเดียวก็ยังดีวะ เออ มันบอกว่าจะกลางได้ยังจะกลางไม่กลาง <laughs> ไม่ขี้อีกแล้วว่ะ โอ้ผมลืมเร่งเนาะกลางกลาง กลางก็ได้ แต่ฟานยังไหวอยู่นะครับ ฟานยังไหวอยู่ฟานไม่ต้องกลางปีกก็ได้ลดเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันเกรดเยอะสุดนะครับ เร่งเกรดขึ้นมา ทำแกนซิ่ง ไม่ติดเนาะ ลดเกรด นี่ลดเกรดเหมือนกันสตัน ไอ้ยะได้ตัวหนึ่งเว้ย ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ <laughs> อ๋อมีท่าไอ้นี่ด้วยเว้ยรีบฆ่าไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เนี่ย ก่อไม่แตกด้วยเว้ย ลดเกรด น่าจะตายแล้วมั้งอ่ะยิงให้ตายไป แล้วก็ใช้อินุปลดนะครับ มันจะได้ไม่เกิดมาอีกที ปวดเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ ทำเลือดให้เต็มนะครับ พร้อมสู้พร้อมสู้ มาแล้วชั้นวา เราไอ้นี่ก่อนเลย ลดเกรดพิษไฟก่อนนะครับ เราจะเก็บพิษไฟให้ได้ก่อน ตัวนั้นตัวซ้ายเกรดลดแล้วก็ มาเล่นตัวขวาบ้างนะครับ เฉลี่ยเกรดกันไป สตัน ตึง สตันไอ้ยะ ได้อยู่สตันลดเกรด ถ้าพีทกลางปีกได้นี่คือเราจบนะครับ ลดเกรด โหไม่ลดเว้ย สตัน อ้าวไม่สตัน ไม่ กลางปีกเลย รอรับรอรับ ฆ่าตัวไหนก่อนตัวนี้แล้วกันเลือดน้อย กลางไอ้นี่นะครับกลางโล่ อีฟิตจะโดนเบาลงไปหน่อยนะครับ ฮิว ลดเกต โอเคสวย ลดเกตสตัน ลดเกต สตัน ขอร้อง สวย โอ้ย อย่างนี้พอได้ อย่างนี้พอคุยกันได้หน่อยนะครับ อย่างนี้พอคุยกันได้ สโล ไม่ได้เว้ย ยิง จิก ชวน ปึ๊บ ไอ้เหี้ย สตัน ได้อยู่ ครั้งนี้เราต้อง กางปีกเป็นหลักนะครับ ก็คือฮิว มีฮิวก็ฮิวอ่ะ โอเค น่าจะตายแล้ว มาตัวซ้ายมือเนาะ ปลดปีกเลย เรารีบ เรารีบ มีกลางก็กลางเลยนะครับ สโล สตัน สวย ฮิวดีไหมนะ ยังดีกว่า เราน่าจะฮิวแรงพอสมควรเนาะ ยิ่ง อยากเล่นเกตอะ คิกซี่จะได้ skill กลางมาอีกทีเนาะ อีฟิตอย่า EX บ่อยนะ ลดเกตนะครับ กระทืบ ปึ้ง ไม่ stun ไม่เป็นไร โอ้โห โคตรแรง ยังไม่ต้องกลาง น่าจะกลับมาทันนะครับ <laughs> เต็มเลย ฟานฮิวแรงมากเนาะ เนี่ยแหละ ช่วงเวลาสำคัญนะครับ นี่เห็นไหมเรากลับมากลางปีกทันนะครับ เพื่อจะได้ใช้โล่ของ คิกซี่ได้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ ก็ ตีเลย ไม่ต้องสโลว์นะครับ เพราะไม่มีผลกับเจ้าวาแสงอยู่แล้ว เล็งเกตขึ้นมา ไม่ต้องเอาฟานกลางปีกนะครับ เพื่อที่ วาแสงเนี่ยมันจะได้ใบอีฟิต แล้วอีฟิตจะได้เลือดเพิ่มเนาะ ระหว่างกลางปีกโดน skill 2ใช่ไหม กับ แล้วไม่ติด buff อ่ะ มันแรงเท่ากันนะครับ แต่ว่าเราจะได้เลือดคืนกลับมา 10% เนาะ ถ้าเรามี debuff ติดหัว กระทืบ พยายามใช้อีฟิตกระทืบนะครับ อีฟิตมันกระทืบแรงตามเลือดของ monster บอสนะครับ อันนี้ก็ turn ต่อไปกลับมากลางทัน ฮิว ยิง ยิง กลาง โอเค แล้วก็ถึงตาบอสพอดีเนาะ กิ๊ก เนี่ยเห็นป่ะ เราก็จะได้เลือดฟรี กระทืบ สวย ยิง อู้อย่า EX บ่อย เดี๋ยวคิกซี่ไม่มีโล่ให้นะ กระทืบ คิกซี่จะกลับมาทันไหมเนี่ย ไม่ทัน ไม่เป็นไร ยอมโดนหนักๆไปสักที ต้องฮิวแล้ว ต้องเอาฟานฮิวแล้ว ไม่งั้นตายแน่ สวย ยิง เย้ จบแล้วชั้นที่58นะครับ โอเค สำหรับ หอฮาร์ดชั้นที่ 58 ก็ มีประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ซัมเมอร์ สวัสดีครับ